สวัสดีครับลูกค้าต้องสวัสดีลูกค้าก่อน อย่างลูกค้าที่เห็น power นะ3ตัวนี้นะของนากาชินะเฮียต้อยทำเองเฮียต้อยหลักๆก็ใช้อยู่3รุ่นเนี่ย3รุ่นนี้นะจะอย่างรุ่นนี้รุ่นก็คือน้องเล็กถ้าลูกค้าไปร้องเพลงคาราโอเกะตามบ้านตามงานตามอะไรเขาก็จะใช้น้องตัวน้องเล็ก NK 165นะเป็นแบรนด์นากาชินะตัวนี้ก็ทำ4x4เขาก็ไปนิยมร้องเพลงตามบ้านตามคาราโอเกะเฮียต้อยทำ2x2ก็คือตัวนี้นะคือตัวเดียวกันนี่แหละก็เห็นมีลูกค้าถามบ่อยเหมือนกันว่า เฮียต้อยไอ้4x4กับ2x2ไอ้ power ตัวเดียวกันหรือเปล่านะตัวเดียวกันฮะตัวเดียวกันเฮียต้อยทำเป็นตัวเดียวกันนะ4x4 2x2คือเฮียต้อยใช้ตัวเดียวกันนะร้องเพลงคาราโอเกะ 2x2ก็ใช้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่ ก็ถ้าเกิดงานใหญ่ๆงานหนักๆงานรถแห่งานใหญ่ๆงานหนักๆก็ต้องมาใช้ตัว18 4ใบเนี่ย18 4ใบเฮียต้อยก็ทำ 2x2เหมือนกันก็ใช้ power ตัวเดียวกันน่ะ18 4ใบก็ตัวเนี้ย2รุ่นเนี้ยฮะสำหรับงานหนักๆก็อย่าง2ตัวเนี้ย2ตัวนี้ก็คือข้างในเหมือนกันนะเฮียต้อยก็ใช้สลับกันไปเฮียต้อยก็ใช้อยู่ของปั๊ม1,000 วัตต์ตัวนี้เป็นรุ่นก่อนของตัวนี้ถ้าใครชอบหน้าตาดุๆก็ต้องเป็นตัวนี้นะรุ่น7313ก็ใครชอบหน้าตาแบนลงมาหน่อยก็ต้องเป็นรุ่นนี้ก็เป็น36แต่ว่าข้างในเหมือนกันนะหม้อแปลงเหมือนกันข้างในตัวเดียวกันฮะลูกค้าเป็นหม้อแปลงที่เฮียต้อยทำเองนะเป็นหม้อแปลงไทยอะไหล่ไทยอะไหล่ก็เป็นของไทยจะมีความทนทานนะเฮียต้อยทำเองลูกค้าครับอย่าง power ตัวเนี้ยก็ขับดอก15นิ้วได้4ใบนะขับดอก15นิ้วได้4ใบของปั๊มเป็นดอกตัวนี้เลยครับเป็นดอกตัวนี้ที่เฮียต้อยใช้อยู่เป็นแบรนด์นากาชิ500วัตต์แม่เหล็ก160มิลนะของปั๊มนะลูกค้าแต่ลูกค้าจะไปขับต่ำวันนี้12นิ้วเท่าไหร่ก็ได้ฮะก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะเพราะว่า2รุ่นนี้นะ2รุ่นเนี่ยก็เต็มที่นะเต็มที่ก็ขับ18ฮะดอก18ได้4ดอกนะก็ดอก1,000วัตต์ ดอก1,000วัตต์ฮะแบรนด์นากาชิแม่เหล็ก220มิลเต็มที่นะก็เต็มที่ได้4ดอกของปั๊มนะลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าจะไปขับน้อยวันนี้ก็สบายๆเลยฮะลูกค้าเฮียก็มี power ตัวที่ใหญ่กว่า2รุ่นนี้นะ18 4ใบเนี่ยเฮียผู้ออกใหม่แล้วก็คือตัวนี้ฮะยังไม่ได้ขายใครเลยฮะ ยังไม่ได้ขายใครเลยฮะคือตัวนี้เพิ่งจะออกมาใหม่นะก็ออกมาใหม่เลยนะลูกค้าดูเฮียจะแกะให้ดูนะก็ทำ18ได้6ใบนะลูกค้าเฮียทดลองแล้วนะเฮียทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าขับ18โครงปั๊มนะ18โครงปั๊มดอก1,000 วัตต์ได้6ใบนะได้6ใบข้างละ3นะลูกค้า หม้อแปลงเฮียทำเองนะหม้อแปลง เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นแบรนด์นากาชิเป็นรุ่น NK46 นะ เป็นรุ่น NK46 ที่ขับโค้งปั๊มได้ 18,000 วัตต์ 6 ใบเลยนะรุ่นนี้เฮียออกมาใหม่ยังไม่เคยขายใครเลยนะก็ลงเป็นคลิปแรกเลยฮะดูมาแปลงเฮียก็ทำเองพันเองนะทองแดงเต็มๆนะลูกค้าอะไรนะเฮียจะวางสายเองพวกอะไรนะอย่างพัดลมเนี่ยพัดลมตัวนี้เฮียใช้4ตัวเลยนะ จากรุ่นนี้ รุ่นนี้ที่ขับ4ใบเฮียใช้แค่2ตัวนะแต่ตัวเนี้ยที่ขับ 18,000 วัตต์ได้6ใบเนี่ยเฮียใช้พัดลม4ตัวเลย นะพัดลมเป่าหน้าดูดหลังเลยนะลูกค้าเนี่ย ก็เฮียรับประกัน1ปีนะลูกค้าใช้ไปเลยนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวพังนะเพราะว่าเฮียรับประกันอยู่แล้วของไอ้เรื่อง power เนี่ยเฮียรับประกันทางบริษัทนากาชิเนี่ยก็จะมีรับประกัน1ปีนะอย่าง power น้องเล็กเนี่ย power ที่ขับ10 15เนี่ยโครงปั๊มนะ4ใบนะ ก็ตัวนี้ก็จะต่อแบบ mono ก็ได้นะข้างหลังนี่ก็ต่อแบบ mono ก็ได้เอาไว้สเตอร์ก็ได้นะ ถ้าต่อแบบ mono ก็เอาไว้ตรงกลางนี่นะ ก็สเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กฮะจะเป็นปลั๊ก mono นะปลั๊กสายสัญญาณอ่ะปลั๊กสายสัญญาณ mono ที่ไปเข้า pre อ่ะที่ไปเข้า pre เข้า cross นะตัวนี้นะ อย่างตัวนี้ก็เป็นหัว Speakon เข้าลำโพงนะลูกค้า Speakon เข้าลำโพงแต่ตัวนี้ก็เป็นสายเสียบรุ่นเก่าฮะถ้าเกิดไม่มี Speakon ลูกค้าก็ซื้อไปลูกค้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็เอาสายนะเสียบเข้าไปได้เลยนะสายลำโพงเหมือนกันแต่บวกลบบวกก็คือแดงดำก็คือลบนะก็ได้เหมือนกันข้างนะสองข้างนะลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่มีสาย mono ไม่มีสาย mono นะลูกค้าก็ใช้สาย RUX ก็ได้ฮะสายขาวแดงเนี่ยฮะลูกค้าใช้ได้เหมือนกันนะแต่สัญญาณจะสู้สาย mono ไม่ได้ปลั๊ก mono ไม่ได้นะลูกค้า พัดลม1ตัวนะแต่ละรุ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาของมัน อย่างถัดมา18 18 ได้4ใบนะ18โค้งปั๊ม4ใบเป็นรุ่น NK36 ลูกค้าเป็นพัดลมแรงๆนะ2ตัวนะพัดลมกลางแจ้งเลยนะพัดลมตัวนี้จะมีเสียงพัดลมแรงหน่อย2ตัวแล้วก็จะมี cross นะ cross ปรับ cross นะปรับความถี่ปรับซ้ายขวานะความถี่ อันนี้เป็น cross นะลูกค้าเลือกเอานะ ถ้าซื้อไปก็จะ มีคู่มือไปให้อ่านนะลูกค้าในกล่องตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กให้เลือกนะตัวปลั๊ก XLR เนี่ย จะมีให้ลูกค้าให้เลือกถ้าลูกค้ามีปลั๊กตัวผู้ก็เสียบเข้าไปเป็นเบ้าตัวเมียถ้าลูกค้ามีเบ้าตัวเมียก็เสียบเข้าไปเป็นเบ้าตัวผู้เหมือนใช้ได้เหมือนกันนะเป็นปลั๊ก XLR เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะลูกค้าเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสายลำโพง สายลำโพงนะสายลำโพง2เป็น Speakon นะอันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าที่สายเสียบได้ถ้าเกิดไม่มี Speakon นะลูกค้าเป็นลูกค้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็ปอกสายบวกลบเสียบเข้าไปเลยฮะเสียบเข้าไปในรูนะลูกค้าอย่าไปเสียบรูนี่นะเสียบเข้าไปในร่องลูกค้าก็บิดนะฮะ บิดแน่นๆนะลูกค้าเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ตัด1ตัวนะไฟช็อตไฟรั่วไฟเกินเนี่ยฟิวส์ตัวนี้ก็จะตัดนะฮะแต่ละรุ่นก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอันนี้เป็นรุ่น NK36 ขับ18ได้4ใบนะโครงปั๊มนะลูกค้าถ้าโครงหล่อเฮียต้อยแนะนำให้เอาคู่เดียวนะตัวนี้เป็น 1,200 วัตต์นะลืมบอกลูกค้าไปอย่างน้องเล็กก็1,000 วัตต์นะ ตัวนี้ก็ 1,200 วัตต์นะสองตัวนี้ 1,200 วัตต์เหมือนกันนะลูกค้านะ1,200 วัตต์เหมือนกันเลย2ตัวนี้นะ อย่าง 7313 7313ก็ยังมีพัดลมจะเป็นรุ่นก่อน36นะรุ่นนี้ออกมานานแล้วก็ลูกค้าก็ยังนิยมอยู่นะมันต่างถ้าลูกค้าชอบบึกบึนก็ต้องเป็นรุ่นนี้ ก็จะมีปลั๊กมีสาย mono นะปลั๊ก mono เขาเรียกปลั๊ก mono นะก็สายสัญญาณเข้า pre ข้างสองข้างนะสองข้างได้เหมือนกันมีสายขาวดำก็ใช้ได้นะสายขาวดำก็ใช้ได้ถ้าลูกค้าไม่มีปลั๊ก mono นะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเก่าหน่อยก็เป็นสายลำโพงสายลำโพงที่ว่าถ้าไม่มี Speakon ถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon เนี่ยลูกค้าก็เอาใช้สายลำโพงเนี่ยสายไฟเนี่ยสายลำโพงเสียบเข้าไปเลยบวกลบนะบวกลบเสียบเข้าไปลูกค้าขันแน่นๆนะขันแน่นๆนะ อันนี้ก็เอกลักษณ์ตัวนี้ดีฮะเป็นมีฟิวส์ตัด2ตัวเลยแบ่งครึ่งเลยนะฟิวส์2ตัวนี้ก็ข้างอย่างข้างนี้ช็อตก็ตัดแค่ข้างเดียวข้างนี้ช็อตก็ตัดแค่ข้างเดียวนะลูกค้าเป็นฟิวส์ตัดนะลูกค้า3ตัวเลยนะ ลูกค้าอันนี้ฟิวส์ตัดของดอกนะลูกค้านะ ถ้าดอกมีปัญหาเนี่ยฟิวส์2ตัวนี้ก็จะตัดนะอันนี้ดอกซ้ายขวาแต่ตัวนี้ตัดไฟ AC ฮะไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตฟ้าผ่าเปี้ยงมันก็จะตัดนะ ก็ฟิวส์ตัวนี้ก็จะตัดเลยฮะ อย่างเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นก่อนเนี่ยหน้าตาอดุดันเนี่ยก็จะเด่นเรื่องความปลอดภัยนะลูกค้าก็ข้างใน อะไหล่เหมือนกันฮะตัวเดียวกันนะลูกค้าเป็น 1,200 วัตต์เหมือนกันเลยนะอันนี้ก็จะมีระบายฝาข้างบนด้วยนะระบายฝาข้างบนออกด้วยระบายความร้อนนะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าพัดลม2ตัวพัดลม2ตัวนะที่ขับที่จ้อยใช้ เปิดตัวนะตัวใหม่เลยนะเปิดตัววันนี้เราแรกเลยนะก็จะเป็นดอก18นิ้วโค้งปั๊มนะดอก1,000 วัตต์18นิ้วโค้งปั๊ม ดอก1,000 วัตต์18นิ้วโค้งปั๊มนะได้6ใบนะข้างละ3ข้างละ3นะพัดลม2ตัวแรงๆเลยนะ เป็นพัดลมกลางแจ้งนะพัดลมกลางแจ้ง ก็ อันนี้จะเป็น สายหัว Speakon นะหัว Speakon ซ้ายขวานะมี2หัวนะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีหัว Speakon เนี่ยลูกค้าก็ใช้สายแบบนะแบบรุ่นเก่าเนี่ยใช้สายปอกสายขึ้นมาทองแดงเสียบเข้าไปรูนี้นะเสียบเข้าไปในรูนี้แล้วลูกค้าก็บิดแน่นๆอันนี้ก็คือบวกนะสีแดงคือบวก สีดำคือลบนะ อย่างข้างบนที่เป็นสาย mono 2ตัวนะสาย mono 2ตัวลูกค้าเลือกได้ฮะตัวไหนก็ได้นะเป็นปลั๊ก mono อ่ะคือเป็นปลั๊ก mono คือปลั๊กสัญญาณที่ไปเข้า pre นะ ลูกค้าเลือกได้แล้วนะรูไหนก็ได้ เลือกได้เลยนะซ้ายขวานะลูกค้าเลือกได้เลยนะก็ลูกค้าถ้าไม่ใช้ปลั๊ก mono ลูกค้าจะใช้พวกปลั๊ก XLR ก็เป็นหัว Canon อ่ะเขาเรียกหัว Canon XLR ลูกค้าเลือกได้ฮะทั้งตัวเมียตัวผู้อันนี้ก็เป็นตัวเมียนี่ตัวเป็นผู้ใช้ได้เหมือนกันนะลูกค้ารูไหนก็ได้ก็ไม่ใช่ขอโทษดีนะอันนี้เป็นปลั๊กเป็นปลั๊ก Canon อ่ะเป็นปลั๊ก XLR นะสองข้างนี่เลยนะตัวนี้เป็นหัว Speakon ตัวนี้ก็จะมีฟิวตัดนะฟิวตัดก็มี3ตัวเลยนะลูกค้าฟิวตัดก็อันนี้ตัดลำโพงนะสองข้างนี่ตัดลำโพงสองตัวนี้ตัดลำโพงซ้ายขวานะถ้าดอกช็อตเนี่ยฟิวมันก็จะตัดนะดอกช็อตซ้ายขวามันจะตัดข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งนะถ้าข้างขวาช็อตมันก็จะตัดตัวข้างเดียวมันยังไม่ตัดทีเดียว2ตัวนะ แต่ว่าไอ้ตัวกลางนี่ลูกค้าสังเกตไหมตัวกลางต้องมีอีก1ตัวเพื่อจะมาตัดสาย AC สาย AC ก็คือไฟเข้าไปถ้าเกิดฟ้าผ่า ฝนตกฟ้าร้องไฟรั่วไฟเกินมันก็จะตัดนะตัวนี้ฟิวส์ตัวนี้สำคัญมากเลยนะก็จะตัดสาย AC ตัวนี้สำหรับที่กระแสไฟเข้าไปนะตัวเนี้ยฟิวส์ตัวกลางเนี่ยก็จะตัดไฟ ก็พัดลม2ตัวแรงๆแต่ว่า NK46 นะที่ขับโครงปั๊ม18 1,000 วัตต์6ใบนะลูกค้าโครงปั๊ม18 6ใบเฮียต้อยลองแล้วอิ่มๆเลยนะถึงได้มาเปิดตัวขายได้ 1,800 วัตต์เต็มนะไม่มีเกินนะมันก็ไม่มีต่ำเพราะวัตต์เฮียต้อยมันจะเต็มไงบางคนก็4 4 5,000 วัตต์ของเฮียต้อยไม่ได้ก็เฮียต้อยรับรองว่าของปั๊มได้6ใบอิ่มๆแล้วกันนะเอาแค่นี้ก็พอเรื่องวัตต์นี่ เรื่องวัตต์นี่มันเชื่อกันยากนะแต่ของเฮียต้อยก็ต้องตรงไปตรงมาเท่านั้นเองฮะ ดอก18นะลูกค้าดอก18 1,000 วัตต์6ใบโครงปั๊มนะรุ่น NK46 นะลูกค้า 1,800 วัตต์เต็มไม่มีเกินไม่มีต่ำนะเนี่ยก็ลูกค้ายังไม่ถ้ายังไม่เห็นหน้าตาก็จะหนักหน่อยนะลูกค้าหนักมาแปลงนะลูกค้า2ตัวนี้กับตัวล่างก็เหมือนกันนะตัวเดียวกันนะเดี๋ยวต้อยเอามาซ้อนอันนี้บางขนาดนี้นะลูกค้านะเดี๋ยวต้อยจะยกให้ดูนะ ก็ยกนะเอ็นรุ่น NK46 นะขับโครงปั๊มได้6ใบนะ1,000 วัตต์อิ่มๆเลยนะก็ลูกค้าดูหน้าตานะเป็นแบรนด์นากาชินะออกใหม่เลยวันนี้ออกมาอันนี้เป็น volume ซ้ายขวานะ volume ขับซ้าย3ดอก volume ขับฝา3ดอกซ้ายขวาฮะอันนี้ volume ซ้ายขวานะลูกค้าใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวพังนะเฮียต้อยรับประกัน1ปีของเฮียต้อยต้องมีประกันอยู่แล้วใช้ไปแล้วบิดไปเลยไม่ต้องกลัวพังนะพังถ้าเกิดซื้อไปไม่ถึงเดือนก็พังเอามาเปลี่ยนเฮียต้อยใหม่ ลูกค้าเฮียต้อยเปิดตัวรุ่น NK นะ Power รุ่น NK รุ่น NK แบรนด์นากาชินะ K46 โครงปั๊ม18 ดอก1,000 วัตต์6ใบอิ่มๆเฮียต้อยกำลังทำอยู่นะเฮียต้อยทดสอบแล้วอิ่มๆเลยรับประกันฮะราคาเฮียต้อยเปิดตัวนะก็ราคาเปิดตัวถูกๆเลยฮะก็ 9,990 ฮะอีก10 บาท 10,000 บาทนะอีก10 บาทก็10,000 บาทนะ 9,990 บาทพอนะลูกค้าเฮียต้อยจะขายไม่แพงถือว่าทำเองก็ขายไม่แพงปกติรุ่นนี้นะเขาคงขายกันไม่ต่ำมา 12,000 นะลูกค้านะเฮียต้อยทำเองขายเองก็จะขายไม่แพงนะก็ราคานี้ก็เก็บไปทางได้ฮะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะไปทางได้นะย้ำราคาอีกทีนะเปิดตัวเลยนะ 9,990 บาทหรือว่าอีก10 บาทถึง 10,000 นะลูกค้า <laughs> ก็เปิดตัวครั้งแรกนะลูกค้าไม่แพงก็ไม่แพงเฮียต้อยรับประกันว่ารับรองได้ไม่แพงลูกค้า เอาอย่างนี้ ลูกค้าอย่างรุ่นเนี้ยเฮียต้อยทำแค่100 ตัวเองอ่ะก็เพิ่งจะเสร็จนะทำแค่100 ตัวเองแต่ราคาเนี้ยเฮียต้อยให้ลูกค้าเอาแค่10 ตัวก็พอ10 ตัว10 ตัวก่อนนะเอา10 ตัวก่อนเพราะว่าราคามันถูกให้เฮียต้อยทำเองขายเฮียต้อยยังว่าถูกเลยนะ ก็เอาอย่างนี้ลูกค้าเฮียต้อยก็พูดตรงไปตรงมานะด้วยความจริงใจราคานี้นะ เฮียต้อยก็ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่หรอกเกือบขาดทุนได้ซ้ำไปแต่ให้ลูกค้าก็ให้ลูกค้าถือว่าเปิดตัวนะถือว่าเปิดตัวไปแล้วกัน 9,990 บาทนะก็อย่างถัดมาเนี่ย ถัดมาก็เป็นรุ่นเก่าหน่อยนะแต่ก็กำลังนิยมจะเป็นหน้าตาดุๆนะฮะรุ่นนี้รถแห่เขานิยมทำเท่าไหร่ก็ขึ้นเท่าไหร่ก็หมดก็หมดนะ เป็นรุ่นนากาชินะแบรนด์นากาชิ7313ลูกค้าจำได้ไหมไอ้รุ่นแต่ก่อนที่รุ่นนี้เป็นพระเอกเลยฮะทำเท่าไหร่ก็ลูกค้าก็สั่งจองกันเยอะเลยฮะรุ่นนี้แต่ที่สั่งจองพวกเขมรพวกพม่าเนี่ยเขาจะจองรุ่นนี้กันเยอะนะตอนนี้ก็ออกมาเรื่อยๆฮะก็ออกเรื่อยๆก็ไม่มีขาดฮะรับรองได้ไม่มีขาดเฮียต้อยต้องทำออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เฮียต้อยทำทีละ100 ตัว100 ตัวเองฮะรุ่นละ100 ตัวก็ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาที่ดุดันหน่อยนะลูกค้าก็เฮียต้อยก็ขายอยู่ราคาเดียวกันนะราคาเดียวกันเนี่ยราคา2ตัวเนี้ย ราคา7313กับราคา NK36 เนี่ยอะไรตัวเดียวกันนะอะไรตัวเดียวกันรับประกัน1 ปีรับประกัน1 ปีเฮียต้อยขายอยู่ 8,990 บาทฮะ 8,990 บาทนี่ราคานี่ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้านะก็2ตัวนี้ราคาเดียวกันนะอะไรเพราะว่า ข้างในมันเหมือนกันฮะต่างกันที่หน้าตานะแล้วถัดมาก็จะเป็นน้องเล็ก น้องเล็กเนี่ยก็คือ น้องเล็กก็คือ ทำโครงปั๊ม15 นิ้วได้4 ใบ นะโครงปั๊ม15 นิ้วได้4 ใบแม่เหล็ก160 มิลที่จะต้อยทำอยู่นะ500 วัตต์ดอก500 วัตต์นะลูกค้า ดอก500 วัตต์ได้4 ใบนะดู4 ใบราคาตัวนี้ยายต้อยขายอยู่ก็ 4,690 บาทฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะลูกค้านะ